คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายปั่นส่งเหียกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมาอยู่กับแอดอีกหนึ่งคลิปเนาะก็วันนี้ก็มาค่อนข้างดึกนิดนึงนะฮะแล้วก็มาแบบรีบๆด้วยนะ มาเดี๋ยววันนี้แอดจะพาทำอะไรก็มาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ มาฮะเดี๋ยววันนี้แอดมีคอนเทนต์เนาะ ทุน10015 bet 15นะฮะ เป็น auto 10 รอบเนาะ มาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไงนะ10 ไม้นี้ อุ้ยสวยงามฮะ อ่ะเจอกันมาลูกโอเค ก็วันนี้เป็นคอนเทนต์10 ไม้ฮะแค่10 ไม้พอนะพอดีแอด มีธุระฮะรีบ มาช้าแล้วก็รีบด้วย <laughs> เอามาดูกันว่าจะเป็นยังไงจบ10 จบ10 ไม้นี่คือหนีแล้วนะ แค่นี้พอฮะสำหรับวันนี้มาไหม เบาไปว่ะโอ้โหอีก2 ไม้ <laughs> อ่ะอุ้ยเน็ตช้านิดนึง ฮะ อุ้ย แม่ ไปต่อแล้วกันฮะนะ <laughs> มันไม่แตกอะเอาไปสุดท้ายฮะอ้าวโบนัสลงเฉย โอเค อ่ะ <laughs> มาดูกันนะว่าโบนัสจะเป็นยังไงนะเป็น15จบโบนัสแอดอาจจะหนีเลยนะเพราะว่ามีธุระฮะนะ <laughs> อ่ะวันนี้ขอเป็น กลางซ้ายแล้วกันนะฮะ ก็รอสักนิดนึงเหมือนเดิมนะรอจังหวะนิดนึง ไปฮะอ่ะดาบฮะโอเคหลบ อ่ะต่อไปเป็นซ้ายฮะ มาไหม ก็สำหรับคลิปกิจกรรมโลก็สำหรับคลิปกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวใจเย็นๆนะเดี๋ยวแอดมีเวลาเดี๋ยวแอดไล่ๆเรียงทำให้ดูนะฮะแล้วก็ ไปกลางต่อฮะ แล้วก็ สำหรับสูตรใครที่ไม่ได้ออกอากาศนะฮะปึ๊กเขาให้บิ๊กวินนะฮะ สำหรับสูตรใครที่ไม่ได้ออกอากาศไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าไม่ใช่อะไรฮะแอดทำแล้วมันไม่แตก <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวจะไล่เรียงทำให้แล้วกันมาโอเคโลฮะ ก็ อีกไม้หนึ่งฮะ มาจบโบนัสแอดหนีเลยนะฮะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ ไม่ต่อนะฮะเพราะว่าแอดมีธุระจริงๆนะ ซึบอ้าวโอเค big win ฮะโอเคได้2ไม้นะ โดนสวนไหม โอ้โดนสวนนะจบเลยเนาะ อ่ะมาฮะ จบฮะประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ โอเคโอ้ยพอดีเลยว่ะ ได้3เท่าของทุนพอดีเลยนะแค่12หมุนเองนะ อ่ะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปกันด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะฮะก็สำหรับคลิปคอนเทนต์นี้ก็ ถือว่าได้บวกแหละนะแอดไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาได้บวกนะแต่ก็บวกเฉยเลยอ่ะยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วครับ see you bye.